เอาละครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ประหยัดน้ำมัน ช่วงล่างยืนหนึ่งในกลุ่ม Eco Car และทรงโฉบเฉี่ยวนะครับผมต้องเป็นคันนี้เลย Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect ครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเราได้เป็นสี Ruby จากทาง Mazda แล้วนะครับผมถ้าเราไปออกกับทาง Mazda มือหนึ่งสีนี้เราจะเสียเงินเพิ่มอีกถึง หมื่นเจ็ดพัน บาทเลยนะครับผม เรามาอยู่กันภายในตัว Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect กันแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้ว่าออปชันมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับสำหรับชิ้นแรกนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับแถมไม่พอเราสามารถปรับโหมดสปอร์ตได้ตรงนี้ด้วยนะครับผมเห็นไหม ต่อไปนะครับผมเป็นจอ จอนี้เป็นจอเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมใหม่เอี่ยมเลย ส่วนตรงนี้นะครับผมเป็น Head Up Display นะครับผมเอาไว้ช่วยในการมองของความเร็วของรถนะครับ ถามว่าข้อดีมันคืออะไร ข้อดีของมันก็คือ เราสามารถมองเลขไมล์ได้โดยที่ไม่ต้องหันมามองข้างล่างนะครับผม และจะทำให้เรามองเห็นถนนได้ชัดเจนมากขึ้นครับ
Okay.
ส่วนพวงมาลัยนะครับผมได้เป็นพวงมาลัย multifunction ปุ่มอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายเลยครับผม แล้วก็เราได้อันนี้อีกเป็น push start นะครับผมสตาร์ทได้ง่ายๆเลยครับผมสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะครับผมโปรโมชั่นคันนี้ได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเก้าเก้า ตลอดอายุสัญญา เจ็ด ปี ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นนี้นะครับผมสามารถติดต่อได้เบอร์นี้ไลน์นี้หรือช่องทางการติดต่อนี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ